มีข้อพระคำที่สวยงามอยู่ในหนังสืออิสยาห์
โดยได้กล่าวถึงนครเยรูซาเล็ม ซึ่งเพิ่งได้ถูกทำลายโดยบาบิโลน อาณาจักรใหญ่ที่อยู่ทางตอนเหนือ และชนชาติยิวส่วนใหญ่ได้ถูกเนรเทศเป็นเชลย แต่ก็เหลือเพียงแค่ไม่กี่คนในเมือง และคนที่หลงเหลืออยู่ก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น พระเจ้าได้ทรงทอดทิ้งเขาทั้งหลายแล้วหรือ
เพราะนครเยรูซาเล็มสมควรเป็นนครที่พระเจ้าทรงประทับอยู่และครอบครองโลก เพื่อนำสันติสุขและพระพรไปถึงทุกคน
อิสยาห์บอกว่าการที่นครเยรูซาเล็มถูกทำลายนั้น เป็นเพราะการกระทำของคนอิสราเอลเอง ที่ละทิ้งพระเจ้า และมีชีวิตเสื่อมทรามลง ฉะนั้นทั้งพระวิหารและเมืองก็ถูกทำลาย
และทุกอย่างก็ดูสิ้นหวัง
แต่พระคัมภีร์ยังคงกล่าวต่อไปเกี่ยวกับคนเฝ้ายามบนกำแพงเมือง ที่ได้เห็นผู้ส่งสารคนหนึ่งวิ่งมาแต่ไกลตรงมาที่เมือง เขาวิ่งมาแล้วร้องตะโกนมาแต่ไกลว่ามีข่าวดี อิสยาห์กล่าวว่าเท้าของผู้นำข่าวดีซึ่งอยู่บนภูเขานั้นช่างงดงามจริง
เท้าของผู้นำข่าวดีเนี่ยนะช่างงดงาม
ใช่แล้ว เท้าของเขางามก็เพราะว่าเขาได้นำข่าวดีมาให้
ข่าวดีอะไรเหรอ
ข่าวดีก็คือว่าถึงแม้กรุงเยรูซาเล็มจะถูกทำลาย แต่พระเจ้าของอิสราเอลยังทรงเป็นกษัตริย์ครองราชย์อยู่ แล้ววันหนึ่งพระเจ้าก็จะเสด็จกลับมายังเมืองนี้ ขึ้นครองราชย์และนำสันติสุขกลับมา
และคนยามนั้นก็ร้องเพลงด้วยความชื่นบานเพราะข่าวดีที่ว่าพระเจ้าของเขายังทรงครองราชย์อยู่
และเราได้เห็นข้อความเดียวกันในพระคัมภีร์ใหม่ ที่พูดถึงข่าวดี ซึ่งในภาษากรีกใช้คำว่าอีอังเกลิออน ซึ่งบางทีก็ถูกแปลว่าข่าวประเสริฐ
ฉะนั้นเมื่อคริสเตียนถามว่าเชื่อข่าวประเสริฐหรือเปล่าเขาหมายความว่าคุณเชื่อในข่าวนั้นหรือเปล่า
แต่มันไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดา เพราะเมื่อพระคัมภีร์กล่าวถึงประโยคนี้มักจะพูดถึงการประกาศการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์องค์ใหม่ และในพระคัมภีร์ใหม่ ข่าวประเสริฐได้หมายถึงการสรุปคำสอนทั้งสิ้นของพระเยซู ซึ่งพูดถึงการที่พระเยซูเสด็จไปทุกแห่งหน เพื่อประกาศข่าวดีเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า
ฉะนั้นพระเยซูมองว่าพระองค์ทรงเป็นผู้นำสารที่พูดถึงข่าวดีที่ว่าพระเจ้าทรงครองราชย์อยู่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว แต่วิธีการที่พระเยซูทรงพูดถึงการครองราชย์ของพระเจ้านั้น เป็นที่ประหลาดใจของหลายคน ลองคิดดู การที่ราชอาณาจักรจะทรงพลัง และประสบความสำเร็จนั้นจะต้องเข้มแข็ง และสามารถที่จะต่อต้านการรุกรานและสามารถต่อสู้กับศัตรูได้ แต่พระเยซูบอกว่า คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินของพระเจ้านั้น กลับกลายเป็นคนที่ดูเหมือนเล็กน้อยที่สุด เขาเป็นคนที่รัก และยอมรับใช้แม้กระทั่งคนจน และพระองค์บอกว่าคุณใช้ชีวิตภายใต้การครอบครองของพระเจ้า เมื่อเราต่อสู้อำนาจชั่วร้ายด้วยการรักศัตรู และให้อภัยศัตรูของคุณ และแสวงหาสันติสุข มันเหมือนกับอาณาจักรที่กลับตาลปัตร
พระเยซูได้ทรงพูดถึงเช่นเดียวกันว่า ราชอาณาจักรนี้มาพร้อมกับพระองค์
ใช่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น มีเรื่องราวน่าสนใจมากเรื่องหนึ่ง ที่ทหารโรมันยศนายร้อยผู้หนึ่ง มาขอร้องให้พระเยซูทรงรักษาคนใช้ของเขา และเขายังเรียกพระเยซูว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า และยอมรับที่จะทำตามคำสั่งของพระเยซู พระเยซูได้ชื่นชมการที่นายทหารผู้นี้ที่ได้ยอมรับสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำคือ ไม่เพียงพระเยซูได้ประกาศถึงแผ่นดินของพระเจ้า แต่ทว่าพระองค์เองทรงเป็นกษัตริย์ด้วย
ฉะนั้นข่าวดีนี้เริ่มกระจายออกมาว่าคนยิวผู้นี้ซึ่งมาจากเมืองกาลิลีได้สั่งและทำตัวเหมือนว่าเขาเป็นกษัตริย์ของยิว เขาได้แต่งตั้งสาวก 12 คน เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของชนชาติยิว 12 เผ่า เขาได้รักษาคนให้หาย เขาได้ยกโทษบาปให้กับคนทั้งปวง
สิ่งทั้งหมดนี้ได้ทำให้ผู้นำชาวยิวหวาดกลัว จนกระทั่งพวกเขาตัดสินใจที่จะฆ่าพระองค์ และพระองค์ก็ทรงยอมให้เขากระทำตามนั้น
ซึ่งแปลกมากหากคุณพยายามตั้งตนเองเป็นกษัตริย์
ใช่แล้ว แต่สำหรับพระเยซูนี่คือสิ่งที่จะต้องบังเกิด พระเยซูได้เห็นถึงความบาปและความเสื่อมทรามของชนชาติยิว และเป็นเหมือนส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของมนุษยชาติ การที่มนุษยชาติได้ดื้อรั้นและกบฏต่อพระเจ้า ซึ่งนำไปสู่โศกนาฏกรรม และความน่าเวทนาที่เกิดขึ้นทั่วโลก ฉะนั้นพระเจ้าจะสถาปนาราชอาณาจักรของพระองค์ในโลกแบบนี้ได้อย่างไร พระเยซูเชื่อว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้โดยผ่านการเสียสละด้วยความรักให้กับศัตรูของพระองค์ ดังนั้นข่าวประเสริฐถึงได้พรรณนาการที่พระเยซูถูกทรมานจนถึงแก่ความตายนั้น เป็นเสมือนการขึ้นครองบัลลังก์ของพระองค์เหนือชนชาติยิว
ใช่ พระเยซูได้สวมมงกุฎหนาม สวมเสื้อคลุม
และได้ทรงถูกยกขึ้น ไม่ใช่บนบัลลังก์แต่บนไม้กางเขน
เท้าของผู้นำข่าวดีมาช่างงามจริงหนอ
และข่าวดีในปัจจุบันนี้ก็คือ การที่พระเยซูได้มีชัยเหนือความตาย และพระองค์ได้ทรงครองบัลลังก์และพระองค์ได้ทรงจัดการกับบาป และความเสื่อมทรามของเรา และพระองค์ทรงมีชัยเหนือความตายด้วยชีวิตและความรักของพระองค์
และพระเยซูได้ใช้ให้สาวกของพระองค์ออกไปเพื่อประกาศข่าวประเสริฐเกี่ยวกับราชอาณาจักรที่กลับตาลปัตรแบบนี้
และเชื้อเชิญให้ทุกคนหันกลับมายอมจำนนต่อพระองค์ กษัตริย์ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายด้วยความรักของพระองค์